สนับสนุนการเดินทางของพวกเราครับ กับ Chris Steak and Burger ร้านเบอร์เกอร์โฮมเมดดีๆ เมนูเบอร์เกอร์ที่ใหญ่สุดในประเทศไทย ย่านฝั่งธนในซอยบางขุนนนท์จรัญสนิทวงศ์ตลิ่งชัน และร้านขายกระเป๋ามือ1มือ2แบรนด์โค้ช MK MCM รับซื้อรับจัดหาขายระบบผ่อนที่เพจ Shopaholic รายละเอียดทั้งคู่ใน description ครับ ขึ้นชื่อหัวคลิปวิดีโอว่ารีวิว แต่ก่อนอื่นผมอยากจะทำความเข้าใจกับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเต็นท์กันนะครับ คือผมไม่ชอบคำว่ารีวิวเลย โดยส่วนตัวมันรู้สึกกระดากมากๆที่จะทำตัวเป็นผู้รู้ ผมอยากให้ใครก็ตามที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ อยากให้เข้าใจว่านี่เป็นเพียงแค่ใครสักคนหนึ่งที่เคยใช้เต็นท์เต็นท์หนึ่งอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มาบอกเล่าให้ฟังกัน โดยที่มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องซะทั้งหมด เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ในการใช้ของเรา2คนเท่านั้นเอง สวัสดีครับผมคริสจากพวกเราไปJourneyมาครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเต็นท์ที่เราได้ใช้ลงคลิปไป ในเต็นท์ที่เราได้ใช้ไปในทริปของภูทับเบิกครับ นั่นก็คือเต็นท์ nordisk reisa 6 มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ถามกันเข้ามาว่ามันชื่อว่าอะไร มันเป็นยังไง มันราคาเท่าไหร่ มันดีไหม วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับในคลิปนี้มาเล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังกัน ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมก็ต้องขอบอกอีกนิดนึงนะครับว่าผมจะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของเทคนิคของเขา เขาเกิดจากที่ไหนเกิดจากอะไรทำอะไรกันน้ำเท่าไหร่อะไรแบบนั้นนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะหาข้อมูลกันได้จากในอินเทอร์เน็ตทั่วๆไป สิ่งที่จะพูดก็จะเป็นข้อดีข้อเสียราคา ซึ่งเจ้าราคาผมจะพูดเป็นเรื่องสุดท้ายมันตื่นเต้นดีนะที่พวกคุณจะได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วมาฟังราคาว่ารับได้หรือเปล่า นั่นแหละครับ มาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้า nordisk reisa 6 กันสักนิดนะครับ เจ้า nordisk reisa 6 ถ้าแยกเป็นก็คือมันคือยี่ห้อ Nordic และรุ่นคือ reisa 6 เต็นท์ที่เรา2คนใช้กันเป็นรุ่น Special Edition นะครับ ซึ่งก็คือมันมีสีทอง แต่โดยปกติแล้วเจ้า nordisk reisa 6 นั้นก็จะมีสีเขียว nordisk reisa 6 จัดว่าเป็นเต็นท์ที่อยู่ในประเภท Two Room ซึ่งก็คือมีหลายห้องอยู่ในเต็นท์เดียวกัน แต่ reisa 6 นั้นกลับมีถึง 3 ห้องด้วยกัน เจ้า reisa เนี่ยนะครับมีรูปร่างที่หลายคนพูดว่าเหมือนอุโมงค์แต่ว่าผมคิดว่ามันเหมือนครัวซองมากกว่า เหตุผลที่เราเลือกเต็นท์แบบ reisa นะครับก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าพวกเรา2คนอยากได้เต็นท์ที่กางทีเดียวแล้วได้ทุก option นะครับนั่นคือกางแล้วได้ทั้งกินได้ทั้งเล่นและนอน เต็นท์สไตล์นี้ตอบโจทย์พวกเราครับ ส่วนเหตุผลที่เราเลือกซื้อ reisa 6 ก็เพราะว่าเต็นท์ยี่ห้ออื่นที่เป็นรูปแบบนี้ตอนนั้นมันหาซื้อไม่ได้ แล้วก็ reisa 6 นั้นมันลดราคาอยู่ มาถึงข้อดีของเจ้า reisa 6 กันครับ reisa 6 เป็นเต็นท์ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยและโรแมนติก มากๆ ในจำนวนเต็นท์ที่เรามีนะครับไม่มีเต็นท์ไหนให้ความรู้สึกแบบนี้เลยครับความอบอุ่นที่เราพูดเนี่ยมันหมายถึงความรู้สึกนะครับมันไม่ใช่อุณหภูมิ ความอบอุ่นที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่บ้านของเราเอง ซึ่งบ้านของเรานั้นมีห้องนอน มีห้องนั่งเล่น มีห้องครัว แล้วก็ล้อมไปด้วยรั้ว แล้วก็มีตัวบ้าน เป็นความรู้สึกอะไรแบบนั้นนะครับ ความรู้สึกที่ปลอดภัยเนี่ยที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วเราก็รู้สึกเหมือนมีพื้นที่ของเรา มีสเปซที่กั้นคนอื่นออกไป มันทำให้เราสามารถทำกิจกรรมนั่งๆนอนๆต่างๆ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกแคร์สายตาคนอื่นนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อเราปิดประตูและหน้าต่างของเจ้า Reisa 6 ทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนมีเกราะป้องกันของเราไปอีกชั้น แล้วมันให้ความรู้สึกว่าของต่างๆของเรานะครับ มันจะไม่หายไปหรือจะไม่มีใครมาหยิบขโมยไปได้ง่ายๆ เมื่อเราปิดทุกอย่างแล้ว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันรวมเป็นความโรแมนติกเข้าด้วยกันของเต็นท์เต็นท์นี้นะครับ มันทำให้แคมป์ของเราเนี่ยแตกต่างไปจากเดิม มันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเต็นท์อื่นๆที่เราเคยหยิบไปใช้ ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อดีที่สุดที่เราชอบ มันทำให้ผมกับครูก๊อฟเนี่ยรักเต็นท์นี้มากๆนะครับ ข้อดีต่อมาเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นข้อดีที่คนชอบถ่ายรูปเท่านั้นเนี่ยถึงจะชอบนะครับ ก็คือเจ้า Reisa 6 เนี่ยมันเป็นเต็นท์ที่ถ่ายรูปขึ้นมากๆ คือมันถ่ายรูปออกมาเนี่ยดูสมราคาดูดีมีราคา หรือบางครั้งเนี่ยมันก็สวยกว่าตัวจริงด้วยซ้ำความโค้งเว้าของเขาเนี่ยเวลาเอาไปวางอยู่ที่ไหนนะครับมันทำให้รู้สึกว่าภาพที่ถ่ายมันมาเนี่ยออกมาดูดีไปซะหมดนะครับ
เรื่องสุดท้ายที่เราทั้งคู่ชอบมันมากก็คือ option ของการเปิดปิดประตูหน้าต่างทั้ง 5 บานของ Reisa ครับ คือคุณเลือกได้ว่าจะเปิดทั้งหมด ปิดทั้งหมด เปิดแต่ด้านข้างด้านใดด้านหนึ่ง หรือทำเป็นกันสาดด้านใดด้านหนึ่งที่แดดมันส่อง นั่นรวมถึงการปรับเปลี่ยนที่คุณจะให้มันเป็นแค่มุ้งเพื่อรับลมแต่กันแมลงได้ หรือปิดมุ้งเปิดโล่งทั้งหมด หรือจะปิดทั้งหมดแต่เปิดแต่หน้าต่างเพื่อตอนเวลาฝนตก ความยืดหยุ่นในด้านนี้นะครับต้องยอมรับว่าเราชอบมันมากจริง ๆ คือมันเล่นกับเต็นท์เนี่ยได้หลายแบบและหลายสถานการณ์มากๆนะครับ ข้อดีสำหรับพวกเราเนี่ยผมว่ามันก็คงจะหมดแค่นี้นะครับ เพราะในเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกันฝนกันลม การสู้พายุ ความไม่รั่วไม่ซึมของเต็นท์อะไรพวกนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วผมว่ามันควรจะเป็นข้อพื้นฐานมากกว่าจะเป็นข้อดีนะครับของเต็นท์ที่ทุกเต็นท์เนี่ยมันควรจะมีอยู่แล้วครับก็มาถึงในเรื่องที่ทุกคนคงจะอยากฟังกันนั่นก็คือข้อเสียของเจ้า Reisa 6นะครับ Reisa 6เนี่ยเป็นเต็นท์ที่กางง่ายไม่ยากผมขอยืนยันแบบนั้น ผมคิดว่าถ้าใครจะโชว์เทพว่ามันกางคนเดียวได้เนี่ยมันก็คงจะหืดจับไม่น้อยแต่มันก็ทำได้นะครับ Reisa เป็นเต็นท์ที่เหมาะกับการกาง2คนมากกว่าสำหรับผมที่แฟนช่วยกางอยู่แล้ว แต่ข้อเสียของมันคือ Reisa เป็นเต็นท์ที่ต้องต่อสมอบกและขึงเชือกเยอะมากครับสมอบกและเชือกเนี่ยมากกว่า 18 ตัว 18 จุดตามแต่ว่าคุณอยากจะให้มันแข็งแรงแค่ไหนครับมันทำให้ผมกับแฟนเนี่ยหน้ามืดมากๆเวลาก้มๆเงยๆการต่อสมอบกเยอะขนาดนั้นเนี่ยบางครั้งเมื่อเราจัดทรงเต็นท์ได้ไม่ถูกต้องหรือว่าผิดพลาดเนี่ยมันก็ต้องแก้ใหม่หมายความว่าเราจะต้องรื้อเต็นท์ออกมาใหม่ ดึงสมอบกและขึงเชือกใหม่มันคือการเพิ่มการก้มๆเงยๆอีกหลายๆครั้งเนี่ยพวกเรายอมรับจริงๆว่าเราเกิดอาการหน้ามืดนะครับถึงแม้มันจะกางไม่ยากนะครับแต่ข้อเสียข้อต่อมาของมันก็คือ Reisa เป็นเต็นท์ที่เก็บลงถุงโคตรยากครับมันยากครับสำหรับพวกเราและถ้าสำหรับใครที่มันต้องรีบที่จะเก็บแล้วเราก็ผมคิดว่ามันก็ต้องยากเช่นกันคือแต่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับคือถ้าใครได้ดูคลิปของพวกเราเนี่ยอาจจะย้อนไปใน EP ที่2คุณจะเห็นได้ว่าเราเอาเจ้ากล่องสักกล่องหนึ่งเนี่ยออกมาแล้วในกล่องนั้นก็มีเต็นท์อยู่นั่นแหละครับพวกเราไม่ได้เอามันเก็บใส่ถุงเราซื้อกล่องขนาด70ลิตรมานะครับแล้วเมื่อเวลาเราเก็บเราก็แค่ยัดมันลงไปในกล่องใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 นาทีตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากเก็บลงถุงผมว่าก็คงต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับมันอาจจะดูบางเกินราคาของมันไปหน่อยใช่ครับนั่นคือข้อเสียอย่างต่อมาของมันแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็กลับดูแข็งแรงนะครับเราไม่ได้จะ defend เต็นท์ที่เรามีสักเท่าไหร่แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันแข็งแรงมันไม่ได้ขาดอะไรง่ายๆนะครับถ้าคุณดูในคลิปของพวกเราเนี่ยคุณอาจจะเห็นพวกเราบ่นแต่ผมบอกตามตรงนะครับนั่นมันเป็นการบ่นไปแบบขำๆเป็นการแหย่กันระหว่างคู่รักคู่แฟนเองนะครับมันไม่ได้จริงจังถึงแม้มันจะดูบางแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่ได้ขาดง่ายๆนะครับการขาดของเราเนี่ยมันมาจากความพลาดของเราเองในการเก็บด้วยความที่มันใหญ่เนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ดูมันทั่วถึงขนาดนั้นนะครับฉะนั้นในข้อนี้นะถ้าใครที่เป็น camper ที่ดูแลเต็นท์เป็นอย่างดีอยู่แล้วเนี่ยกลับบ้านทำความสะอาดตรวจเช็ค blah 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 จัดเก็บอย่างเป็นระบบเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันก็คงไม่ใช่ปัญหาซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาสำหรับพวกเราครับเพราะว่าพวกเราไม่ใช่คนที่จะเก็บเต็นท์ละเอียดขนาดนั้นเต็นท์ที่อยู่กับพวกเราเนี่ยมันคงต้องทนมือทนเท้าในระดับหนึ่งอะไรที่มันต้องดูแลเป็นพิเศษเนี่ยเราจะค่อนข้างถือว่ามันอ่อนแอซึ่ง Reisa เนี่ยผมก็ให้ค่าของความอ่อนแอมันในระดับที่อยู่ที่กลางๆนะครับนั่นหมายความว่ามันไม่ได้อ่อนแอมากขนาดนั้นแต่ผมว่ามันก็ไม่ใช่เต็นท์ที่ทนมือทนเท้าพวกเราสักเท่าไหร่ ข้อเสียต่อมานะครับนั่นก็คือ Reisa 6 เป็นเต็นท์ที่หาที่ลงเต็นท์หรือหาที่อยู่ให้มันยากมากๆครับก็ด้วยความที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่เวลาเราจะไปไหนเนี่ยถ้าเราไม่ศึกษาสถานที่ที่เราไปอย่างดีแล้วแล้วก็นะครับหรือเราไม่ได้ไปก่อนชาวบ้านเนี่ยบางทีก็อาจจะลงเต็นท์ไม่ได้ที่เราพูดแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเราเที่ยวกันแบบไร้แผนไร้จุดหมายนะครับการเอา Reisa ไปเนี่ยพวกเราก็เลยมีความเสี่ยงที่จะหาลงเต็นท์ไม่ได้บ่อยๆหรือบางครั้งเนี่ยการไปหาจุดที่สวยที่สุดของสถานที่ที่เราอยากไปเนี่ยก็ทำให้พลาดได้ซึ่งถ้ายิ่งเราจะต้องไปเที่ยวในวันที่หยุดยาวหรือไปในสถานที่ที่ camper เยอะๆแล้วก็นะครับมันก็มีความเสี่ยงสูงมากๆแต่มันคงไม่มีปัญหากับใครนะครับในข้อนี้ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไปเที่ยวแล้ว plan มันอย่างดีรู้จักสถานที่ที่จะไปแน่ๆ plan ไว้แล้วจองไว้แล้วอะไรแบบนั้นนะครับคุณรู้ว่าคุณจะต้องไปก่อนใครหรือใครที่เที่ยวในวันธรรมดาผมว่ามันคงไม่ใช่ปัญหาแน่ๆมาถึงข้อเสียที่พวกเราให้ค่ามันมากที่สุดแล้วนะครับข้อเสียที่พวกเราคำนึงแล้วก็รู้สึกว่ามันคือข้อเสียจริงๆของเจ้า Reisa 6เนี่ยก็คือ มันโคตรร้อน คือมันเป็นเต็นท์ที่กางกลางวันเนี่ยแม้จะในอากาศที่อุณหภูมิเย็นๆมันก็แทบจะอยู่ไม่ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าในห้องนอนนะผมเนี่ยหมายถึงว่าห้องนั่งเล่นห้องตรงกลางก็แทบจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับสิ่งที่พวกคุณไม่เห็นในคลิปเนี่ยก็คือใน 12 วันที่พวกเราอยู่บนทับเบิกเนี่ยคอพวกเราไหม้ดำปีเลยนะครับหนังลอกออกมาเป็นแผ่นๆเพราะแดดที่จัดบนยอดดอยเนี่ยมันทะลุผ่านเต็นท์ลงมามากเหลือเกินเดาๆว่ามันแทบจะไม่ปกป้องพวกเราจากแดดเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะมันบางออกมากสีของมันหรือว่าผ้าไม่ว่าจะสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยอุณหภูมิของเต็นท์ Reisa มักสูงกว่าข้างนอกเสมอแม้แต่ว่าเราจะเปิดประตูทุกบานให้โล่งก็ตามนะครับอุณหภูมิด้านในของเจ้า Reisa เนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นะฉะนั้นเนี่ยเจ้า Reisa เนี่ยจึงเหมาะเอาไปกางไว้ในที่ใต้ร่มไม้มากๆมันจะไร้ปัญหามากกว่าแต่ถ้ากางยอดดอยกลางวันเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณปิดเต็นท์แล้วหนีไปเที่ยวแบบพวกเราเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะครับข้อดีหรือความประทับใจหรือความอเนกประสงค์ของมันเนี่ยก็ทำให้ข้อเสียของมันเนี่ยลบออกไปได้นะครับคือพวกเรารับมันได้เนี่ยเราเข้าใจมันว่าเต็นท์ของพวกเราเนี่ยมันไม่ได้ perfect มันไม่มีทาง perfect แล้วพวกเราก็คิดอยู่เสมอว่าไม่มีเต็นท์ตัวไหนที่ตอบโจทย์เราได้ทุกเรื่องนะครับพวกเราจะปรับเปลี่ยนเต็นท์ตามแต่ทริปของพวกเราเสมอคุณจะไม่มีวันเจอเต็นท์ที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้นให้ตายเถอะครับมันดีแล้วมันมีข้อเสียต่างๆกันไปตามแต่ละทริปที่คุณเที่ยวตามแต่วิถีการเที่ยวของพวกคุณถ้าคุณฟังแล้วนะครับแล้วคุณคิดว่าเจ้า Reisa 6เนี่ยซึ่งมีราคา 30,000 ต้นๆผมว่าคุณกำเงินไปซื้อเลยครับถ้าคุณรับในสิ่งที่ผมบอกว่าเป็นข้อเสียได้แล้วคุณรู้สึกว่าในข้อเสียนั้นเนี่ยมันอาจไม่ใช่ข้อเสียของคุณสำหรับใครที่บอกว่าเจ้า Reisa 6เนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แล้วเนี่ยอยากจะแนะนำว่าไม่นานหรืออาจจะปีหน้าก็คงจะมีตัวใหม่ๆซึ่งเป็นซีรีส์ของ Reisa 6 ออกมาให้เราได้ซื้อกันอยู่ดีนะครับหรือในเต็นท์ทรงคล้ายๆกันในข้อดีข้อเสียเนี่ยที่ผมแนะนำไปก็สามารถที่จะ adapt เอาไปใช้เพื่อใช้การตัดสินใจในการซื้อของพวกคุณได้โอเคครับรีวิวกากๆของผมเนี่ยมันก็มีประมาณนี้อย่างที่บอกนะครับนี่เป็นแค่ประสบการณ์การใช้ของตัวผมเองมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฟังแล้วจะต้องเชื่อขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับใครที่รอ EP 3 อยู่เนี่ยขออภัยจริงๆนะครับที่เราลงคลิปช้าพอดีผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่จะลงเร็วๆนี้แน่นอนนะครับขอบคุณมากๆครับ